อุทัยเขาตมาดูคนอุทัยเขาตากส้มแผ่นกันนะคะ ทุกคน แม่ใช้นะ
<laughs>
แม่ใช้ช้อนอะไรนะ ช้อนไอติมเนาะ
ช้อน อืมช้อนกาแฟ
ช้อนกาแฟช้อนตักผงชูรส <laughs> อันนี้แม่ของแม่ค้ากทมแอนมอเปิลนะคะ
อืม
แม่ดูทำชิ้นเล็กๆทำละเอียดค่ะกว่าจะได้แต่ละแผ่น นี่นี่คือการทำมะม่วงแผ่นเหลืออะไรนะส้มแผ่นเนาะ
ส้มแผ่น
เออของวิถีชีวิตของคนอุทัยนะคะ ก็จะทำชิ้นเล็กๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นๆก็ ตอนตอนตอนเย็นๆก็ดูเวลากวน
เออตอนเย็นๆแม่ก็จะกวนแม่อันนี้แม่กวนตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
กวนเมื่อวานนี่ที่ปอกแล้วก็กวนไง
ปอกแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็กวนเอ้ยแล้วก็ไปปั่นก่อนเนาะ
อืม ปั่น
ปั่นให้ละเอียด
กวนเสร็จแล้วก็มาปั่นปั่นแล้วก็มาตาก
ถ้าไม่ปั่นมันทำไมแม่
มันก็มันก็หยาบอ่ะดิ
มันหยาบมันไม่สวยใช่ไหมเนื้อไม่เนียน
อืม อืม
ดูแล้วก้มจนหลังค่อมหมดแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> นี่นี่
ไม่กลมมันก็หยด ทั่วๆเนี่ย
พามาดูขั้นตอนการผลิต <laughs> ของคนอุทัย <laughs> ก็จะได้กินแต่ละแผ่นแต่ก็กินง่ายเนาะ กินชิ้นเล็กๆนี่นะคะอันนี้แม่ตากเสร็จแล้ว
แห้งมันก็กินง่ายเดี๋ยวเวลาลอกอีกไง
เวลาลอกอีก
หลายขั้นตอน
<laughs> อ่านขั้นตอนนะ ก็จะได้มาแต่ละโหลแต่ละแผ่น
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นที่นครสวรรค์บ้านย่านะ
อืม
ย่าเทใส่ถาดเลย
เออเมื่อก่อนนี้ก็เมื่อก่อนนี้เขาก็ใส่ทาร์แถวเนี้ย
<laughs> เนี่ย
อืม
ไม่เทใส่ถาดทีเดียวไม่มานั่งหยอดหรอก
ใช่อะดิ เดี๋ยวนี้เขาประดิษฐ์ประดอยพอขายไง
<laughs> อืมสมัยก่อน สมัยก่อนก็ชิ้นเล็กเหมือนกันนะ
เออแต่แม่เองแม่ใส่ใบตองไง
รุ่นเออรุ่นไม่ใหญ่ก็ชิ้นเล็กๆถึงถึงแต่ใบตองแต่ก็ ก็จะเป็นชิ้นเล็กเหมือนกันนะ
กินเล็กแต่ไม่เล็กขนาดนี้นะ
อืม
ใหญ่กว่านี้
แล้วทำไมนี่ทำชิ้นเล็กจังอ่ะ
เอาทำชิ้นเล็กๆก็คนที่เขากินก็เผื่อเวลานั้นเขากินเขากินง่ายๆไง
เอ้าไม่คิดว่าตัวเองทุกข์หรือ
อืม แต่มันก็ดูสวยไง
<laughs> ก้มจนหลังค่อมหมดละ
มันก็ทำดูสวยไง
ก้มจนปวดหลังกว่าจะได้แต่ละหม้อ อันนี้ตากกี่หม้อนะวะเนี่ย
สองหม้อเหลือในกำมังนี่
หม้อเบอร์อะไร
หม้อเบอร์สามสิบกับหม้อเบอร์ยี่สิบแปด
สามสิบโอ้สองหม้อ ได้กี่โลเนี่ยแม่ทำเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็ไม่แน่อะ
ทั้งหมดนี้ได้กี่โลนี่
ได้ตั้งแต่สี่ห้าโลอะ
โอ้สี่ห้าโลเลยเหรอ
เออเมื่อคืนนี่แม่แม่ลอกสามแบะอะสามแบะมันลอกไปสองแบะนั่นเลยแบะหนึ่งอะ
หมดเนี่ยนะสี่ห้าโล
เออประมาณนั้น
มันถึงด้วยเหรอดูถ้าถ้าถ้าจะไม่ถึงนะ
ถึงนะเวลาลอกแล้วอะ
เวลาลอกแล้วได้เยอะไง
อืมเวลาลอกเราเราหยอดอย่างนี้ก็ว่ามันน้อยเนี่ย
อืม ขายโลเท่าไหร่นะแม่
ขายตรงนี้ก็ขายโลละร้อยแถวบ้านนะนะ
อืม มาเด้อใครอยากซื้อ นี่คือขั้นตอนการผลิต <laughs> แม่จะให้เอาไปขายกรุงเทพด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออ
<laughs>